ยกทรงคุณพลคนชั่วช้าเราใหญ่ขึ้นมาเพราะปฏิวัติสายทำรัฐประหาร โอ้นี้พยาคำรณคนใจพัน เป็นหัวหน้ารัฐบาลมานานปี ส่วนตัวข้านี่หรือชื่อกาวิน เป็นคุณพลกังชินอยู่ในติ้นกรุงศรี เราเปลี่ยนพลัดเป็นรัฐบาลมานานปีคมคนดีขี้คนจน ก็เพื่อจะสร้างผลงาน ถ้าใครเป็นนักประชาธิปไตยค่อยเลือกตั้ง เราทรงสมุนไปยับยั้งเราต้องลอบสังหาร เราผู้กาดครองอำนาจในสิ่งการใครต่อต้านมันต้องตายโหวตไว้ว่าเราครอบครองหรือกองทัพ ตอนนี้ไว้กับมือ เราครอบครองกองทัพตอนนี้ไว้กับมือจะมีหรือใครกล้ามากัดขวาง ว่าไงพรรคพวกกาวิน เดินทางมาเยี่ยมเยือนข้าตั้งแต่เช้าเชียว แล้วการมาของแกครั้งนี้หน้าตาของแกมันเคร่งเครียดผิดปกติมีอะไรก็บอกสิกาวินแกอย่าลืมนะเว้ยว่าข้าคือนายกรัฐมนตรีแห่งเทพพนมประเทศแกนี่ที่ปรึกษานายกและแกจะเครียดทำหาอะไรอ่ะเราสองคนใหญ่นะเว้ยและอีกไม่ช้าไม่นานศิรานีลูกสาวของข้าจะต้องแต่งงานกับกาวันลูกชายของแกถึงวันนั้นกาวินเอ๋ยเราเป็นทองแผ่นเดียวกันและเทพพนมประเทศก็อยู่ในอุ้มมือของเรา รัฐบาลข้าอ่อนแอวันไหนแกปฏิวัติแกขึ้นมาใหญ่รัฐบาลแกอ่อนแอวันไหนข้าปฏิวัติข้าขึ้นมาใหญ่แล้วจะเครียดทำหาอะไรบ้างพวก มีอะไรก็บอกกันบ้างสิกาวิน
แล้วแกไม่รับทราบข่าวคราวใดเลยเด้อคำรณ
ข่าวอะไรของแกวะ
ข่าวในราชสำนักเมื่อเช้านี้ไม่ได้ฟังดอกเด้อ
ข้าไม่ได้ฟัง
แกมันแย่ที่สุด เป็นผู้นำประเทศอย่างเราต้องติดตามข่าวคราวบ้านเมืองสิ
แกไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้ามีข่าวอะไรบอกสิกาวิน
ข่าวในราชสำนักเมื่อเช้านี้องค์ราชาแสงสุริยัน สั่งทหารไปหนึ่งกองพันไปนอกเครื่องแบบติดตามหาเจ้าชายคำสุริยานี่แหละคือข่าวใหญ่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา
เอาไอ้เปรตมึงลืมไปแล้วเหรอ ถ้าเจ้าชายคำสุริยากลับมาเป็นกษัตริย์จริงๆวันหนึ่งวันไหนมึงกับกูนี่ยุ่งแน่
มันยุ่งยังไง
มึงลืมไปแล้วเหรอพระนิสัยเจ้าชายคำสุริยาเป็นคนยังไง
ซื่อสัตย์สุจริตตรงฉินพูดคำไหนคำนั้น
นั่นแหละเจ้าชายคำสุริยา เพราะฉะนั้นเจ้าชายคำสุริยากลับมาเป็นกษัตริย์จริงๆวันหนึ่งวันไหนมึงกับกูทุกคดีต้องถูกรื้อฟื้นแน่นอน
แล้วมึงจะทำยังไง
เพราะฉะนั้นตัดไฟซะแต่ต้นลมทำยังไง คำสุริยาตอนนี้เปรียบเสมือนลูกหนูตัวเล็กๆไอ้มึงกับกูนี่คือแมวตัวใหญ่เพราะฉะนั้นแมวมึงกับแมวกูจะต้องรีบกินหนูคำสุริยา ก่อนที่ลูกหนูคำสุริยาจะกลับกลายมาเป็นหมาพันธุ์ร็อตไวเลอร์ไล่กัดแมวมึงกับแมวกู
มึงเข้าใจที่กูพูดหรือเปล่า ความคิดของมึงนี่ฉลาด
กูอุบาทมานานแล้ว
แล้วมึงจะทำยังไง
ในเมื่อองค์ราชาแสงสุริยันสั่งทหารไปหนึ่งกองพันไปนอกเครื่องแบบติดตามหาเจ้าชายคำสุริยา เราก็สั่งได้
มึงจะสั่งใคร
สั่งมือปืนไง นั่นไงเปียกไอ้พูนแก้วมือปืนซุ้มมึงก็ยืนอยู่แล้ว กูจะไปสั่งมือปืนซุ้มกูซึ่งมีลูกชายของกูคือไอ้กาวันเป็นหัวหน้า
สั่งไปไหนวะ
ตามล่าคนชื่อคำ พบคนชื่อคำแล้วก็ไม่ต้องไหว้ไม่ว่าจะเป็นนายคำสิงคำปันคำเดืองทรงคำสิงคำสั้นคำอะไรคำก็ตามแต่ไม่ต้องไหว้
มึงจะทำยังไง
กูจะยิงซะให้เกลี้ยง กูรับรองมันต้องถูกคำสุริยาตายโหงเขาสักคำแน่นอน
แต่กูว่ามึงเว้นไว้สักคำน่าจะดีที่สุด
คำไหนที่กูสมควรเว้นไว้
คำรนกูไง
กูจะเว้นมึงไว้คำรนนอกจากมึงคำรนกูยิงเกลี้ยง
ความคิดของมึงนี่ฉลาด
กูอุบาทมานานแล้ว แล้วกูจะอุบาทต่อไปเรื่อยๆวะ แล้วมึงจะช้าทำไมนั่นไงเปียกพูนแก้วมือปืนซุ้มมึงยืนอยู่แล้วสั่งไปสิ สั่ง สั่ง
กูบอกให้มึงสั่งไม่ต้องกูก็ได้พักพวกกูสั่งเองกูไปรอฟังทางโน้นเชิญ ว่าไงเปียกพูนแก้ว ได้ยินชัดเจนไหมที่ฉันคุยกับกาวินเขาตะเกีย
ไอ้พวกไอ้ได้ยินชัดเจนไอ้พวกจ้างมือปืนจุ่มโป้ไอ้เปียกไปจุ่มไอ้เปียกเดี๋ยวใช่
ตามล่าคนชื่อคำ
กับตามล่าคนชื่อคำ
แล้วทำไมวันนี้มึงเรียกนานขานช้าเหลือเกินกูนัดกี่โมงพูนแก้ว
นัด9 โมงกับ
นัด9 โมงทำไมเปียกมาเที่ยง ฮะ กูนัด9 โมงแต่เปียกมาเที่ยง
ผมไปปลุกแล้วไม่ตื่น
ใครอ่ะ
ไอ้เปียก
มึงไปปลุกแล้วไม่ตื่น
ไม่ตื่น
ทำไมพูนแก้ว
ไม่รู้ตามแล่เอง
เปียก กูนัดมึง9 โมงนะเปียกไอ้พูนแก้วมา9 โมงกูไม่ได้ว่าแต่มึงก็มาเที่ยง ไอ้พูนแก้วไปปลุกทำไมมึงไม่ตื่นวะเปียกเฮ้ย ไอ้เปียก ได้ยินที่กูพูดหรือเปล่าเนี่ย ไอ้พูนแก้วไปปลุกทำไมมึงไม่ตื่น หลับ
อ๋อหลับ ต่อหมายนี่กล้องมัน ก็รู้แล้วเปรเดอร์ที่ไม่ตื่นนั่นรับอยู่ มาได้เลยมั้ง เวลา
ทำไมไม่ดูเวลามั่ง
ผมว่ามันนี่เลยเวลาแล้วแต่มันหน้ากาเหมือนมันขวางอะไรวะ
ใครขว้างนาฬิกา
ไอ้เปียก
มันขว้างทำไมนาฬิกาขว้างทิ้งทำไม
ใช่เปียก หน้ากามันขวางอะไร ใช่มันไม่เดินแล้วแต่มึงได้ขวางกัน
มันเดินนะแต่เดินมั่วเอา
เดินมั่วเปลือโบตามเข้มจีไม่ตรงกันจะเข้มกูขวางปน
เอา
แล้วหน้ากาบ้านผมมึงเดินพรมเห็นทหารตั้งกองพันเดินพรมกันปรึบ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  มันตามเข้มเองจีใจตรงกันจะเข้มกูไม่รู้ที่เจือเข้มในดีมึงวะ ไอ้เข้มจันอยู่เลยเกาส่วนเข้มยาวอยู่เลย12ไอ้ส่วนเข้มนองแต่เพื่อนเดินปือไม่เกลาเคย เด็กนักเรียนตุ้งตามตีเท่าไรนะบ้าหัวสั้นกาวยาว12น้องเดินเรื่อยแล้วพอแล้ว
มันไม่เข้าใจพูนแก้ว
ก็ไม่เข้าใจนี่
อธิบายมันเข้าใจพูนแก้วเดี๋ยวมันขว้างทิ้งอีก
ก็เวลาพี่น้องนาโรงนั่งจังอานาที อธิบายเรื่องหน้ากายคนบลือมันเข้าใจคน คือหน้ากาเพียงหน้าน้องน้ำมันยังอยู่ตามเข้ม ที่มันจีไม่ตรงเพราะมันทำคนละหน้าเตกัน มันทำคนหน้าเตกัน เข้มจันนี่ทำหน้าเตละ เข้มจันมันจีจะบงโอ้เข้มจันนี่จีจะบง ทุ่งเข้มยาวอะเข้มยาวมันจีหน้าตี แล้วทุ่งเข้มน้องเพื่อนที่เดินเพื่อมึงอย่าไปมั่วมันจะเข้มมัน สำหรับคนปั่นมึงเอาจ้องเข้มกับพ่อ นะถึงมาช้าหน้ากาก็มีอยู่ว่า60 วินาทีมันตากัน1 นาที60 วินาทีนี่ตากัน1 นาที แม่ว่างที่มาหน้านูบูดก็มัน60 วินาทีมันตากัน1 นาที60 วินาทีนี่ตากัน1 นาที ถึง60 นาที60 นาทีมันตากัน1 ชั่วโมง60 นาทีนี่ตากัน1 ชั่วโมง ถึง60 ชั่วโมงอ่ะ มันเท่าไรแล้ว ฮะ 60 ชั่วโมง วันหนึ่งมัน24นะ60 ชั่วโมงวัน24 ชั่วโมง60 ชั่วโมงจ้องวันครึ่งแม่มึงเลย มึงอยากจ้าไหมมัวเปิดมึงเอาในประเด็นนี่ คือหน้ากาเข้มจันจีเล็กรักตีตะวันนี่ โอ้หน้ากาเข้มจันจีเล็กไรตีตะวัน สมมุติจีเล็ก8กะตี8จีเล็ก10กะตี10จีเล็ก11กะตี11ทุ่งหน้าปัดหน้ากามีเกมเล็กเท่าไรล่ะ หน้าปัดหน้ากามันยังอยู่เกมเล็ก12มีเกมเล็ก12เอง เล่นลองทีมันว่าขณะนี้เวลา24 นาฬิกา แล้วมันไปจีก้องเคยแล้ว เห็นกูว่าไม่พบ ฮะ ฮะ ขวางก็ขวางใช้หน้ากากูนี่
สรุปว่าไงพูนแก้ว
ใช่รูปว่าขวางครับ ไม่จำปรีได้เลย เวอเดินมั่วแต่โอ้มันใจมันมั่วไหนหน้ากามั่วไหนมึงนี่ หน้ากามันก็เดินไปนั่นตุกเรือนกูยืนยันว่าไม่ใจตุกเรือน มึงยืนยันว่าไม่ใจตุกเรือนโอ้หน้ากาบ้านเราลักตีเดินปนันแต่มึงไปเล่นหน้ากากับแม่กาใกล้พุ่นไม้ตรงนั้นเนี่ย ไม่จะโดนปนันนั่น แม่กาใกล้พุ่นไม้เนี่ยนี่โอ้ก้องแกไม่ใจมั่วนี่ไม่มั่วเรือกูไปเจอลูกม่วงโลนึงไอ้กูตีหนึ่งพอดี ไอ้ไรวะ หน้ากาเกยหน้ากาแม่กาใกล้พุ่นไม้เนี่ย กูไปเจอลูกม่วงโลนึงไงกูตีหนึ่ง และก้องแกไม่มั่วเลยปั่นเปลือยยังเข้มเดียวอันมันตาจังเลยเลยไม่ใช่หน้ากาเลยแหละ กูได้ตีตายเปล่าๆ
ไอ้เปียกมันเป็นใครมาจากไหนพูนแก้ว
น้องเมียผมนี่
โอ้ยเปียกน้องเมียพูนแก้ว
ครับน้องเมียผมก่อนเมียตายเมียจ้างไว้กำปีปนแก้วแต่เป็นปลื้อแต่จ้านตายไปแล้วตึงอย่าตุ้มน้องเนียนเปียก แล้วผู้เอาไปน้อยกันก้องพี่ให้ผมนี่ กูบุญเออแกวะ ใช่ กูนี่ เออ ก็ก้องพี่ให้เออ เออ บุญแก้ว ใช่ อีแม่มึงอย่าด่าหรอก ขยันจริงนี่ก็ไม่ได้ฮัน อย่าจะด่าพอโลแม่ไม่ได้ดูเด็กมันหนังเล่ ได้แต่แม่ควันฮักไม่แล้วเลือดจ้องน้อยแล้วนอนกินควันเม็ด อย่าจะด่ากัน
เพราะฉะนั้นจัดการคุยกับไอ้เปียกเรียบร้อย งานนี้งานใหญ่ตามล่าคนชื่อคำ
กับงานเย้ยตามลาคนชื่อคำ
เพราะฉะนั้นจัดการคุยกับไอ้เปียกเรียบร้อยกูไปคุยกับเพื่อนกูก่อน
กับเจ้าพนันจันตันเชิญเลยเชิญเลย
เออกูไปก่อน
ต้องไปไกลปรีดนี่เหล่ากู คนอื่นก็ลุยไม่ใจมาใจตัวนี้แล้วกาดอุ่นนี่ตายโหง ตระกูลไหนดีไหมเนี่ยตระกูลไหนดีก็ดีกันตั้งตระกูล โอ้ยายตายายดีก็เขาดีกันตั้งตระกูลจ้างลูกจ้างล้านลูกเออล้านเออแต่มึงปั่นปลือปลือแต่โป้ตายยาตายไปแล้วมึงอย่าลืมทำความดี เขาดีกันแม็ดพอเลย ไอ้ตระกูลไอ้เปียกนี่เบลอตั้งตระกูลกาดอุ่นตั้งตระกูล กาดอุ่นไรเหมือนตั้งตระกูล กูตามที่เปียกน้องโปมึงมาที่ตัดผมในรัฐที่ก้าวไปตัดผมในรัฐพอจังปลากาวีให้เอ็นถึงฮือกาวีฮักแล้วกูไม่เชื่อแหลนปลาปน ผมมึงไหม ฮะ ทำไมเนี่ยที่ปูมึงไม่ที่ไปปลูกอ้อยอยู่ในไร่3 ปีแล้วไม่ใจได้กิน รู้ว่าเรากินลูกมันอยู่ มันได้กินแหละไอ้ลูกอ้อย ตีใต้เรา กาดุนมาตึงลูก นี่กูกาดุนเปลือมึงอะไรไอ้ตัวกาดุนเลย ถ้ากูกาดุนจริงกูปากลอกตำรวจได้ตีเดียวซี่โรงพักว่า ตำรวจแกไหนเจือกดปั่นมึงแหละเจือปลือตั้งที่โรงพักนี่มึงแรงมาดิกูอีหลาไอ้กวาง กูก็น่าจีบตัดย่างบนแก้ว ทีนี้ตัดย่างเสร็จกลางคืนกับหัวเช้าไปเก็บย่างหัวเช้าไปเก็บยางโอ้ แต่วันนั้นกูเก็บยางเสร็จก็ลบมาอาบน้ำแต่งตัว กาว่าอีไปปักป้อนกลางบ้าน ทำไมเลยเล่นไปอ๋อเล่นไป เล่นไปปักป้อนกลางบ้านพอดีกลางบ้านเปิดลงเล่นแต่ไม่ได้ก็อนุญาตตำรวจบ่อนเตือนกัน พอกูไปตึงมึงว่าก้าก็เต็มแล้วก้ากรอบใจแล้ว กูตีกลับเจ้าของบ้านว่าอย่าแก้กลับ นอนเล่นพลางเพียงน้องแต่เดียวก้ากาดก่อนปลุกให้ยกขึ้นเล่น แล้วมึงจำเปลือกูก็ไปนอน แต่เหนื่อยจากการเก็บย่างมึงว่านอนได้จะปักหลับจริงหลับจริง จึงทีเนี้ยพอกูหลับได้จะปักรถ191จอดหน้าบ้าน หัวมันแดงนะแต่ทูมันข้าวกูรู้นะ ไอ้รถ191มัน พอจอดหน้าบ้านโม่เล่นไปเล่นหมด เรือกูนอนไม่รู้เรื่องเลย ตอนตำรวจเข้ามาตึงยังแต่กูนอนอยู่คนเดียว ตำรวจตึงก้าวปลุกไก่ปลุกกูปลุกว่าเรือ ล่วง ล่วง เล่นไปไหมอะต้น มึงว่าเรือกว่าเล่นแล้วนี่กล่าวอยู่นานแล้วเอา แล้วปลื้มมึงไปบอกตำรวจป่านนั้นกูเข้าใจว่าเจ้าของบ้านปลุกให้ยกขึ้นเล่นแหละ เมื่อต้นตบใจกูลืมตาทีนี่ แต่จึงทีนี้ก็ตำเปลือก็จับแล้วเล่นไปผิดกฎหมาย จับไปไหนพาไปโรงพยาบาลมึงเหยียดแม่มออก ตำรวจจับพาไปไหนล่ะ ไปโรงพักไปโรงพัก ไปทำไมได้โรงพักเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมึง น้ำตามแปลกๆกูต้องกลางฮัก ก็จับเล่นไปผิดกฎหมายก็จับเล่นไปผิดกฎหมาย แต่ก็พาตัวกูเข้าห้องขัง แล้วใช้ไม่ประกันตัวออกประกันตัวเรื่อยป่าทางไปอีกเดียวนี่กาวัตเปก็ยืมเพื่อนในวงไปอ๋อ ไม่มีตังประกันตัวก็ป่ากาห้องขัง อยู่ในห้องขังประมาณ2 ชั่วโมงคิดถึงขึ้นได้เรื่องนึง คิดได้เรื่องนึง คิดได้เรื่องว่าเพื่อกูนัดกับพ่อไว้เลยว่าต่อเช้าไปกุฏิหลังบ้านต้องไรพอลูกย่างใกล้ กูมาอยู่ในห้องขังไม่รู้ใครที่ช่วยพ่อมึงวะตัดสินใจเขียนจดหมายเขียนจดหมายอะใครเขียนจดหมายอะพ่อ เขียนว่าปรือมั้งกูว่ากราบเท้าคุณพ่อที่เคารพ ตีจ้องไรตีหลังบ้านคุณพ่ออย่ากุดพ่อลูกยางเลยปีนี้ ถ้าพ่อกุดตีหลังบ้านจ้องไรพ่อลูกยางใกล้ผมต้องตู้ประหารชีวิตทันที เพราะผมได้กว้างยาบ้าไว้ที่หมดแล้ว มึงเขียนแต่วันเลยเขียนแต่วันเนี่ย เขียนเสร็จส่งให้ตำรวจไปให้พ่อ แต่จดหมายถูกฉบับปุ่นแก้วก่อนออกจากกองกั้งก็ต้องตรวจอ่านก่อน ตำรวจตรวจอ่านก่อนโอ้พอก็อ่านพอเปิดกูกว้างยาบ้าไว้ในตีจ้องไรตาตาวันเนี่ย ปั่นเปลือรุ้งจ้าโวกันที่โรงพัก ป่าจอไปกดเล่มกดเล่มกดเล่ม ตีจ้องไรไม่ตันเตียงตีตำรวจกุดชาติ โอ้ร้อย พบยาบ้ากี่เม็ดมาระกะเม็ด ปรือว่ากูแค่นุกๆกูนี่อ๋อ แล้วจะรูปความแล้วเรื่องนี้ได้พ้นว่าพระชารูปความแล้วพอกูได้พอลูกยางใกล้มึงวะ โอ้จะลาดจำบูตี แล้วมึงกูที่ร่างตกเดือน คดีไปแล้วแต่มันกั้งตั้ง6 เดือนไอ้คดีไปยกวง แต่มึงติดคดีน้อยคดีลอกตำรวจที่โรงพักเนี่ย ตัดสินกั้งตั้ง6 เดือนตีแรกตัดสินกั้ง6 เดือนจริงไงพุ่นแกวะแต่พอกูห่างเจอคนนี้ตกใจห่างเจอไกลกูว่ากูลูกน้องไหนว่าปั๊มว่า ลูกน้องไหนว่าปั๊มโอ้ตำรวจตกใจลดให้ครึ่งนึงจาก6 เดือนเหลือ3 เดือนมาจาก6 เดือนเหลือครึ่งปีแหม อัน6 เดือนครึ่งปีมันเต่ากันอยู่อัน ไม่รู้แล้วแต่กูติดจนครบหอม แต่ตึงว่าอยู่ในห้องกั้ง6 เดือนก็จ่ายขาดทุนเลย วันลุดออกมาเลือดตั้ง8,700อยู่อ่ะ โยในห้องกั้ง6 เดือนเอามาแต่เนยตั้ง8,700เพิ่นยัดวันเก็บที่20พอแล้วได้ปีนึง อุ้มบาทเดียวเลย หากินกับก้องปะนันอยู่ ตำปลื้มมาละ จะจมเงิน ไม่ใช่เบี้ยกว่าประจำเลยปีนึง